สวัสดีจ้า วันนี้เรามาดูเห็ด ตรงนี้นะคะ อ๋อตรงนี้ออกต้นมะละกอเนาะ ใต้ต้นมะละกอเนาะ มาดูฝั่งนี้อีกนะคะ ปลูกไม่ยากนะคะเห็ดตับเต่าถ้าปลูกกินเอง นี่เลยจ้ะ กำลังงามเลย ปิดไว้ก่อน สวนเรามีไก่ด้วย เราจึง ด้านนี้มันอยู่ด้านหน้านะคะไก่เยอะ นี่ ดอกใหญ่มาก นะคะ ไว้จะเก็บให้ดู ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็เกิดตามกอหญ้าก็เกิดเนาะ ก็ ใต้ต้นพริกนะคะ ต้นพริกก็ออก นี่นะจ๊ะ อ่า นี่เป็นไผ่เนาะ ไผ่ ออกนะจ๊ะใต้ต้นพริก นี่นะแล้วก็ ดอกนี้ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะมีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะเนี่ย ค่ะ ผักสวนครัวเราเองค่ะ มาด้านนี้หน่อย ด้านนี้เห็นเมื่อเช้านี้สี่ดอกนะคะแต่ก็ยังไม่อยากเหยียบเข้าไปนะคะเอาแก้วปิดไว้อยู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนหลังนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คือ ปลูกได้หมดนะปลูกแบบง่ายๆเนาะค่ะ ก็ผักสวนขอกสวนครัวก็ออกหมดนะคะตามกระถอกกระถางก็ออกนะคะ ก็เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะก็ออกออกตามแนวรั้ว ตามต้นไม้ทั้งหมดนะคะออกได้หมดนะคะ ก็ประมาณประมาณนี้แหละค่ะ เห็ดตับเต่า ปลูกไม่ยากค่ะ ง่ายมากๆขอบคุณค่ะ